ครับวันนี้มาชมร้าน ลำลำลับแลนะครับนี่สภาพทางเข้าครับ จะเป็นต้นมะขามใหญ่ นี่ดูครับมีผึ้ง รังผึ้ง ผึ้งหลวงนะครับมาเกาะทำรังอยู่ นี่เป็นสะพานไม้ไผ่นะครับอ้าวตาเดินไป อ่าเดินไป สะพานไม้ไผ่ บรรยากาศ
ไปเลยอ่ะพะโล
โอ้ทำไรนะ
อันนี้ก่อนค่ะเดี๋ยวหนูสั่งไปก่อนแล้วเดี๋ยวดูเมนูไปก่อน ส้มตำตำ จากแล้วให้ลูกกิน
ครับวันนี้ ข้าวพันขาว ของดีเมืองลับแลนะครับอันนี้สั่งมา กิน อันนี้อะไร อ่องมันปู
อ่องมันปู
ตำ อันนี้ตำอะไร
ปูปลาร้า กากหมู
ลากหมูอันนี้ยำจิ้นไก่
ยำจิ้นไก่
ส้มตำเด็กนะครับ สั่ง
อร่อยดู
สั่งแค่นี้ครับ กลัวกินไม่หมด
ไม่กลัวเขาก็ถ่ายสวย
มาลับแล ต้อง กินข้าวพัน อันนี้เป็นข้าวพัน ขาวไม่ได้พันไม่ได้มีไส้นะครับ มาที่นี่ต้องกินให้ได้ครับ ข้าวพัน อันนี้ข้าวพันขาว
ถ้าข้าวพันผักก็จะมีผักเป็นไส้
ครับยังมีผักไหม
อร่อยนะครับ
ร้อน
แล้วมันไล่ตั้งโนในเพลินในโพสต์
นี่ อ่องมันปู
ผีกะผีกะผีกะ มึงซันซันทักเข้ามาในเฟซ เออ
เราไม่ทักให้แกเจีย
อร่อยดี
แม่ครับวันนี้หนูไปก่อนอ่ะ
นี่ ยำจิ้นไก่
ไม่เคยคุยกันเลยในเฟซอะ ไอจีก็ทักมาตื่นแล้วเราเราถึงมาทักมาในเฟซ แล้วกูกำลังจะอาบน้ำชวนเขาคุยกัน
ที่มากินอาหาร
เลยมารู้ว่าอีอาร์มี่อะไร
เมืองลับแลครับ
บ้าใครจะรู้
ตำแคบหมูครับ
เมื่อวาน
เด้งเด้งเด้ง
อื้อหือ
เออเด้ง
เด็ดทุกอย่าง
เฮ้ยมัน edit ได้เหรอ
แก้ไขข้อความ
อืมดูนี่ คนการันตี
มาหน่อยได้ไหม
อร่อยป่ะครับ
พี่คะ
อร่อย
เหงื่อหนู
กดตรงไหนมึง
อร่อย
ได้อีเชียไม่สอนกู
ก็กดค้าง